วันนี้เราก็จะมาคุยถึงประเด็นเรื่องความรู้เกี่ยวกับด้านกฎหมายเกี่ยวกับตัวบ้านนะครับ ผมจะพูดถึงกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับบ้านเดี่ยว เพื่อเป็นความรู้เรียกว่าเป็นความรู้ภาพรวม เป็นความรู้พื้นฐาน ของ เอ่อ เจ้าของบ้านนะครับ ที่กำลังจะมีบ้านหรือกำลังที่จะคุยหรือดีลกับสถาปนิกเองก็ตามนะครับ จะได้รู้ว่า เอ๊ะ ข้อจำกัดของเรามันคือยังไงบ้างนะ ผมจะมี คลิปเล็กๆนิดนึงนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นก็คือการที่เราจะมีบ้านเดี่ยวเนี่ย เอ่อ ผมแนะนำว่าให้เจ้าของบ้านที่ยังไม่มีที่ สมมติว่าเราไปหาที่อยู่ แล้วเรากำลังเลือกที่ดินนะครับ ให้เราไปดูในช่วงของกลางวัน ที่ดินอันนี้เหมาะสมกับการอยู่อาศัยไหม นะครับ แล้วก็ขับไปดูตอนคืนอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อจะได้ดูว่าในบรรยากาศกลางคืนน่ะ ถ้าเราใช้ชีวิตในช่วงกลางคืนน่ะ กับสภาวะแวดล้อมที่รอบข้างเป็นยังไง มืดหรือเปล่า เปลี่ยวหรือเปล่า กลางวันอาจจะดูดี กลางคืนอาจจะเป็นอีกซีนหนึ่ง อย่างเงี้ย เราจะต้องศึกษาพื้นที่ของเราก่อนที่เราจะ ทำบ้านของเราจริงๆนะครับ อันนี้เป็นทริป ที่ผมอยากให้เจ้าของบ้านที่อยากมีบ้านสวยๆของตัวเองลองไปสังเกตดูนะครับ ก่อนจะฟันธงเรื่องที่ดิน อย่างแรกที่เราควรเช็คในเรื่องกฎหมายก็คือ พื้นที่ของโครงการที่เราจะวางอาคารว่าใช้ประโยชน์ที่ดินเป็นประเภทไหน นะครับ เป็นประเภทผังสีประเภทไหน ถ้าที่ดินของท่านอยู่ในผังสีที่เป็นสีม่วง หรือว่าเป็นสีที่สามารถทำปศุสัตว์ หรือว่าทำพวกโรงงานได้ สีเขียวที่เป็นเรื่องของการทำฟาร์มได้อย่างเงี้ย ก็อาจจะต้องไปสำรวจพื้นที่จริงเพื่อดูแล้วก็ระวังว่า เอ๊ะ อนาคตในพื้นที่นั้นนะ ที่เราทำบ้านลงไปครับ มันอาจจะไป กระทบต่อการอยู่อาศัยของท่าน นะครับ อันนี้ก็ต้องเช็คด้วยนิดนึง แล้วก็จริงๆสีในผังสีที่ที่เหมาะสมนะครับ ก็อาจจะเป็นผังสีที่อยู่ในบริเวณเขตชุมชนเมืองนะครับ ก็ยกตัวอย่างอย่างเช่น สีเหลืองหรือว่าสีส้มอย่างเงี้ย ก็จะทำให้เป็นพื้นที่ที่สำหรับอยู่อาศัย ถ้าพื้นที่ดินของท่านอยู่ในบริเวณนั้นก็เหมาะสมในการอยู่อาศัยระดับหนึ่งอยู่แล้ว เพราะว่าในการใช้ประโยชน์ประเภทอื่นอย่างเช่นโรงงานจริงๆเขาก็ไม่มีสิทธิ์จะใช้ในพื้นที่นี้ตามกฎหมายได้อย่างถูกต้อง เพราะพื้นที่นี้ถูกกำหนดไว้เป็นพื้นที่สำหรับชุมชน แล้วก็เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยหรือพักอาศัย นะครับ พื้นที่ของท่านเนี่ยอยู่ในพื้นที่ที่ติดแหล่งน้ำสาธารณะไหม มันจะมีกฎหมายอันหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการเว้นระยะล่นเข้ามากับพื้นที่แหล่งน้ำสาธารณะ เพราะว่าแหล่งน้ำสาธารณะในทางกฎหมายเนี่ย โอ้ขึ้นอยู่กับขนาดเลยครับ ขึ้นอยู่กับไซส์ ถ้าเป็นทะเลเนี่ยบางทีเซ็ตถึง สิบสอง เมตร ห้ามสร้างเลยนะครับ บางที่ ห้าสิบ เมตรก็มี นะครับ หรือว่าถ้าเป็นลำคลองที่กว้างเกิน สิบ เมตรเนี่ยก็โดนและอย่างน้อย หก เมตร ต้องมีการล่นเข้ามาถึงจะสร้างอาคารที่เป็นที่อยู่อาศัยของท่านได้ ก็ผมจะแบ่งอย่างนี้ ขนาดของตัวบ้านของท่านที่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ตารางเมตร กับสูงกว่า หนึ่งพัน ตารางเมตรนะครับ ถ้าต่ำกว่า หนึ่งพัน ตารางเมตร สถาปนิกที่สามารถลงนามให้ท่านได้ทั้งวิศวกร เอง สถาปนิกก็อาจจะต้องอยู่ในระดับภาคี ถ้าต่ำกว่า หนึ่งพัน แต่ถ้าสูงกว่า หนึ่งพัน ตารางเมตร ก็ต้องเป็นระดับสถาปนิกที่เป็นสามัญสถาปนิกหรือวุฒิสถาปนิกนะครับ ในการที่จะเซ็นแบบตัวนี้ ต่อไปกฎหมายที่เกี่ยวกับที่ดินเหมือนกัน ถ้าที่ดินก่อสร้างของท่านเป็นพื้นที่ตาบอด พื้นที่ที่ดินตรงนั้นท่านต้องเช็คโดยรอบว่ามีถนนที่เป็นภาระจำยอมที่เข้าสู่พื้นที่ดินที่ท่านจะสร้างบ้านตามกฎหมายอย่างถูกต้องหรือไม่นะครับ ถ้าสมมติว่าที่ดินของท่านไม่มีถนนที่มีการยืนยันในเชิงภาระจำยอมที่สามารถให้ท่านเข้าออกได้ ก็แสดงว่าที่ดินอันนั้นนะติดกฎหมายการเข้าออก แล้วถ้าท่านไปสร้างอันนี้นะครับ ก็ ถือว่าเป็นหายนะอย่างหนึ่งเลย นะครับ เพราะว่าก็ที่เคยเกิดเคสมีหลายคนที่ผมเคยได้ยินข่าวก็คือ สร้างในที่ดินที่ตาบอดแล้วลืมเช็คไปว่าถนนที่เข้าสู่ตัวบ้านของท่านนะ มันสามารถลิงก์เข้าไปได้ตามกฎหมายจริงๆไหมนะครับ แล้วก็ถนนอันนี้ที่ผมแนะนำว่าดีที่สุด ในการทำบ้าน น่าจะอยู่ความกว้างตั้งแต่ สี่ เมตรถึง หก เมตร เป็นต้นไป นะครับ อยู่ในช่วงนี้ก็คือต่ำสุดเนี่ย มินิมัมเนี่ยถือว่าเข้าได้ แต่อาจจะไม่ถึงกับสะดวกมาก แต่ก็ยังโอเคอยู่ในการทำบ้าน ในเชิงกฎหมายที่ เวลาเราวางบ้านลงไปแล้ว เราวางบ้านเราก็ต้องมีระยะร่นจากเขตที่ดิน ต่อให้พื้นที่ดินตรงนั้นเรามีขอบเขต เราบอกว่าเราอยากใช้พื้นที่เต็มที่ จริงๆแล้วเราใช้ไม่ได้นะครับ เต็มที่ เราใช้ได้มากที่สุด ก็คือต้องมีระยะเว้นอย่างน้อย ห้าสิบ เซน แล้วใน ห้าสิบ เซนนั้นเนี่ย เราก็ต้องเป็นผนังทึบเท่านั้น ห้ามเป็นหน้าต่าง ห้ามเป็นประตู ห้ามเป็นช่องเปิด การที่จะเป็นช่องเปิดเราก็ต้องเว้นอย่างน้อย สอง เมตร ห่างจากเขตที่ดิน แล้วยังมีเรื่องของการติดบริเวณที่มันเป็นพื้นที่สาธารณะเข้ามาอีก อันเนี้ยที่เราต้องระวังเรื่องระยะร่น เพราะฉะนั้นการสร้างบ้านจริงๆก็ต้องมีระยะเว้นต่อให้เป็นพื้นที่ของเราก็ตามนะครับผม พื้นที่บ้านเราสมมุติว่าเราทำบ้านใช่ไหมครับ บ้านในพื้นที่เราเนี่ยเราไม่สามารถสร้างเต็มพื้นที่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือเกือบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยมันมีกฎหมายควบคุมอยู่ก็คือกฎหมายพื้นที่ปกคลุมต่อพื้นที่ว่าง ในพื้นที่ปกคลุมนั้นน่ะเราจะทำได้อย่างมากเต็มที่คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ที่ดินเท่านั้นที่เป็นพื้นที่ปกคลุม พื้นที่ปกคลุมผมขยายความนิดนึงก็คือพื้นที่ที่เราเป็นหลังคา ถ้าเรามองจากมุมบนอ่ะมุมบนก็คือเหมือน bird eye view เหมือนเรามองจากมุมที่นกมองมองลงมาอย่างเงี้ยครับหรือโดรนที่เวลาถ่ายลงมาเนี่ย ต้องมีพื้นที่ว่างปราศจากสิ่งปกคลุม อยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตามกฎหมายเป็นอย่างน้อยสำหรับอาคารพักอาศัยหรือว่าบ้านที่เราพักอาศัย บ้านที่เอ่อต้องการ สร้างบ้านในแนวสูงเพราะว่าเดี๋ยวนี้ที่ดินเราก็แคบใช่ไหมครับที่ดินกลางเมืองเราก็ต้องการใช้เนื้อที่บ้านเยอะๆการใช้เนื้อที่บ้านเยอะๆจริงๆสามารถสร้างขึ้นไปได้สูงเราทำบ้านในเชิงสูงได้นะครับอย่างสมมติที่ดินที่อยู่ทองหล่อที่ดินที่อยู่เส้นสุขุมวิทหลักๆเลยอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเรา สร้างได้สี่ชั้นห้าชั้นหกชั้นเจ็ดชั้นสร้างได้ครับแต่ในการสร้างเนี่ยพอมันมีความสูงเข้ามาเกี่ยวข้องตั้งแต่สี่ชั้นเป็นต้นไปเนี่ยเราจะต้องมีบันไดหนีไฟนะครับ เราไม่ใช่ว่ามีแค่บันไดที่เราขึ้นบ้านอย่างเดียวแล้วเราไม่มีบันไดหนีไฟให้กับบ้านเพราะว่าบ้านน่ะก็จะถือว่าเป็นอาคารที่เราพักอาศัยแล้วก็เรื่องความปลอดภัยแล้วกฎหมายก็ได้กำหนดเอาไว้อยู่ว่า ตั้งแต่อาคารที่มีสี่ชั้นขึ้นไปต้องมีบันไดหนีไฟด้วย ท่านรู้ไหมครับว่าห้องพักห้องนอนของท่านเนี่ย เอ่อถ้าตามกฎหมายจริงๆต้องมีช่องเปิดหรือมีระบบที่ระบายอากาศช่วย ซึ่งถ้านับช่องเปิดสำหรับ ห้องนอนหรือห้องที่ท่าน เอ่อสำหรับพักผ่อนเนี่ยที่เข้าไปใช้เนี่ย ในบ้านเนี่ยจะต้องมีพื้นที่เอ่อที่เป็นช่องเปิดอย่างน้อยตีแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ ใน สิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ยเทียบกับพื้นที่ห้อง นะครับที่ท่านใช้ช่องเปิดต้องเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ห้องอันเนี้ยถึงจะตามกฎหมายเพราะว่ากฎหมายข้อนี้อำนวยเรื่องการเรื่องของ ventilation เรื่องการระบายอากาศที่มันจะทำให้ท่านเข้าไปอยู่แล้วไม่อึดอัดแล้วก็โฟลว์ไม่เป็นอันตรายต่อท่านด้วย นะครับมันก็เลยมีกฎหมายข้อนี้ บันไดอ่ะจริงๆอ่ะมันมีกฎหมายแต่ว่าผมอาจจะพูดรวมๆไม่ได้ลงรายละเอียดจริงๆมันมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในส่วนนี้อาจจะต้องมีสถาปนิกที่ปรึกษา ครับหรือว่าผู้เชี่ยวชาญทางด้าน การออกแบบจริงๆนะครับ ในส่วนของบันไดเนี่ยจะต้องมีความกว้างของบันไดไม่น้อยกว่า แปดสิบ เซนเป็นอย่างน้อยนะครับ ทั้งบันไดหนีไฟแล้วก็บันไดเมนที่เราจะใช้เป็นบ้านพักอาศัยของเรานะครับ ไม่ไม่ควรน้อยกว่านี้ แล้วก็ ต้อง ทำให้มันสามารถใช้งานได้ นะครับ แล้วก็ใช้งานได้สะดวกลูกตั้งก็ไม่ควรเกิน ยี่สิบ เซนตามกฎหมาย จริงๆเวลาเรามีบันไดใช่ไหมครับ เราจะเห็นว่า เอ๊ะ ทำไมต้องมีชานพัก ไอ้ชานพักเนี่ยจะมีระดับความสูงจากพื้นพื้นบ้านเนี่ยไปถึงการเปลี่ยนชั้นเนี่ย ระ- ระดับความสูงจากความสูงพื้นไปถึงชั้นพักเนี่ยต้องไม่เกิน สาม เมตร นะครับ ซึ่ง สาม เมตรเนี่ยเป็นในข้อกฎหมายนะครับ แล้วเราถึงจะเดินต่อไปจากขั้นอื่นๆได้ เพราะฉะนั้นในกฎหมายตัวนี้ป้องกันอันตรายที่จะเกิดกับท่าน ก็ในทุกข้อที่กล่าวมาเนี่ย ผมก็เรียกว่าเป็นเกร็ดความรู้เกี่ยวกับกฎหมายที่เป็นพื้นฐานแล้วกัน เรียกว่าเป็นพื้นฐาน จริงๆมันจะมีย่อยอีก ซึ่งในย่อยตรงนี้มันอาจจะต้องลงไปถึงการวางตัวอาคารร่วมกับสถาปนิกที่เอ่อท่านปรึกษาร่วมกัน แล้วก็ดูว่า เอ๊ะ ในข้อกฎหมายเนี่ยมันมีการรีเช็คได้ถูกต้องครบถ้วนไหม แต่ว่าพื้นฐานตรงนี้ ผมเชื่อว่าท่านสามารถเอาไปใช้ในการพัฒนาในการหาพื้นที่ที่เหมาะสม ในการจะมีบ้านสักหลังหนึ่ง ผมเข้าใจว่ามันก็อาจจะเป็นการ สะสมเงินหรือความตั้งใจหรือการที่จะ ใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นในระยะยาวระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลความรู้เบื้องต้นโดยรวมนะครับ เพื่อให้ท่านสามารถนำไปวางแผนในการจะเริ่มต้นมีบ้าน ดีๆ ถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็ สวยๆ แล้วก็ใช้กับการดำรงชีวิตของท่านได้อย่างลงตัวได้ด้วยครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับ ก็เราก็ตั้งใจที่จะทำมาสื่อสาร แล้วก็อยากให้ทุกท่านนะ มีบ้านที่ดี มีบ้านที่สมบูรณ์ แล้วก็ไม่ได้มีปัญหากับการใช้ชีวิตของท่าน แล้วก็เป็นบ้านที่ อยู่แล้วสบาย อยู่แล้วดี แล้วอยู่แล้วสวยงามไปพร้อมกับสถาปัตยกรรมที่ถูกตั้งใจออกแบบ ด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปครับผม ขอบคุณครับ